วันนี้แวะมาดูเชอร์รี่ที่สวนอีกแล้ว มาดูวันก่อนยังไม่สุก อันนี้เริ่มแดงแล้วอะ เห็นไหม แดงแล้ว เนี่ย ดูสิ สีสวยมากเลยเนาะ แดง พอแดงแล้วเราก็จะเห็นชัดเนาะ นู่นค่ะ ดกดก ดกมาก เอ๊ะ คนที่จะมาเก็บเชอรี่ด้วยวันนี้ก็ไม่มานะคะ ไม่มีแดดเนี่ย ฝนตกแบบติดติดกันเป็น10กว่าวันแล้ว ถ้ามีแดดนี่แดงแล้วเนี่ย ดูสิคะ เดี๋ยวแต่ยังไงก็จะเลือกเก็บเอา เพราะว่าเขาอยู่ไม่สูงเนาะ <laughs> อยู่เป็นคนเตี้ยอย่างเรา เก็บได้ เนี่ย ลูกใหญ่มาก นี่ถ้าสุกนี่หวานหวานนะต้นเนี้ย ต้นเนี้ยหวานมาก เดี๋ยวดูข้างบนดีกว่า อุ้ย ยมยม ยมยม ดูสิ ดูสิคะ เชอรี่ วันนี้คงจะเลือกเก็บ ไปแค่ไปกินสดสัก ไม่กี่ลูกละ เพราะว่า เดี๋ยวรอมาเก็บ แต่สิอ้าวทำไมมัน